ສປປ.ລາວ ທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ P'TEM อยู่ที่ฝั่ง สปป.ลาวนะคะ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนนะคะ P'TEM จะพามากราบนมัสการองค์พระธาตุศรีโคตบองนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุศรีโคตบองกันนะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะทุกคน เพิ่นจะมีดอกไม้ให้บูชา อันนี้ 20 20 20 อันนั้น 40 ขันหมากเบ็งใหญ่ 40 อันน้อยนี่ 20 แต่ P'TEM จะเอาอันนี้
40
ที่นี่นะคะ พระธาตุศรีโคตบองนะคะ สปป.ลาว ท่าแขก แขวงคำม่วนนะคะ ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็จะแนมเห็นนะคะ ติดฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะนี่ อันนี้คือองค์พระธาตุนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เราบูชาจากจุดข้างหน้าตรงนั้นนะคะ เราก็จะไปไหว้องค์พระธาตุกัน นี่ มาต้องใส่ผ้าถุงนะคะทุกคนคะ เพิ่นใส่ผ้าถุงให้ ค่าผ้าถุง 20 บาท แดดก็ฮ้อน
บริเวณวัดกว้างขวางสะอาดสะอ้าน บรรยากาศดีนะคะทุกคนคะ พระธาตุศรีโคตบองนะคะ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาวนะคะ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ เป็นพระธาตุที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้านันทแสน แห่งราชอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นะคะทุกคนคะ เป็นพระธาตุน้องของพระธาตุพนมนะคะ พระธาตุพนมอยู่ที่จังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนม ซึ่งเป็นอำเภอบ้านเกิด P'TEM เองนะคะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ข้างบนตรงบริเวณลานองค์พระธาตุศรีโคตบองนะคะทุกคนคะ และนี่ก็เป็นคำกล่าวไหว้องค์พระธาตุนะคะทุกคนคะ ซึ่งมันเป็นภาษาลาวเบิดเลยเนาะ P'TEM ก็อ่านบ่ออก ผู้ใดอ่านออกมาอ่านซอยกันเด้อนี่ แต่ว่ามันก็มีวิธีเนาะ เราใช้แอปทรานสเลทหั้นนะ เอากล้องส่องแล้วมันก็จะแปลเป็นภาษาไทยเนาะ แต่เฮาอันนี้ดีกว่า P'TEM ก็จะไหว้แบบว่าขอพร กราบนะโมตัสสะเอา แล้วก็ขอพรเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ P'TEM นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอของ P'TEM คลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าได้มาทำบุญด้วยกัน มีโอกาสได้มาทำบุญ ได้มากราบไหว้องค์พระธาตุศรีโคตบอง ที่ท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาวนะคะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ วัดพระธาตุศรีโคตบองนะคะ ก็จะอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบติดแบบติดเลยนะคะทุกคนค่ะ จะมองเห็นฝั่งไทยแบบชัดเจนแล้วก็ใกล้มากนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นตัวอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะคะทุกคนค่ะ แต่จุดตรงนี้นะคะที่อยู่ตรงข้ามกับวัดนะคะ เป็นบ้านท่าค้อเนาะ P'TEM เคยขี่รถมาตามถนนชายโขงค่ะนะ มันจะเป็นถนนชายโขงริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอเมืองนครพนมนะคะ มามันจะแนมเห็นนะคะ มองมาเห็นองค์พระธาตุศรีโคตบองนะคะ แบบชัดเจนเลยนะคะทุกคนคะ ตรงจุดไผที่มาเคยมาถนนชายโขงเนาะ ตรงจุดป้ายเช็คอินสุดเขตแดนสยามหั้นนะ สุดเขตประเทศไทย สุดเขตแดนสยามบ้านท่าค้อนะทุกคนคะ ก็จะมองมาก็จะเห็นองค์พระธาตุศรีโคตบองอยู่ตรงนี้แบบชัดเจนนะคะ P'TEM กะเมื่อก่อนกะมีครั้งหนึ่งที่แบบมาแล้วก็แนมมา เอ้า พระธาตุอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้มีโอกาสได้มาเนาะ ได้มากราบไหว้ ได้มาสัมผัสใกล้ๆแบบนี้ ได้มาเหยียบพื้นที่หม่องนี้เป็นจั่งบุญพี่น้องจ๋า เป็นจั่งบุญของ P'TEM หลายๆ ได้มาหั้นนะ ทั้งๆที่ว่ามามื้อนี้นะบ่ได้คิดว่าสิมาเลย ความตั้งใจมาวันนี้นะคะ ข้ามมาฝั่งลาววันนี้จะมากินแค่กาแฟหั้นนะ พอดีลุงสามล้อเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาเสนอว่าไปนี่ 600 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันมีอีกคนหนึ่งที่มาเสนอก่อนหน้านี้ว่า 800 P'TEM ก็เลยบ่มา ลุงคนนี้เพิ่นบอกว่าไปนี่ 600 เพิ่นว่าไปไหว้พระธาตุศรีโคตบองเนี่ย ลุงให้ 600 เพิ่นว่าพอดีว่ามากันสามคนหั้นนะ มันก็จะตกคนละ 200 หั้นนะ ก็เลยตัดสินใจปุ๊บปั๊บก็เลยมาเลย ถือว่าเป็นบุญหลายอยู่เด้พี่น้องจ๋า นี่บริเวณวัดนะคะ บริเวณวัดก็กว้างขวาง บรรยากาศดีสวยงามทุกคนค่ะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอของ P'TEM ก็เป็นจั่งบุญคือกันได้ เป็นจั่งบุญที่ได้เห็นที่ได้ชมนะคะ ที่ได้มาดู สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็หาโอกาสมานะคะ มันมาบ่ได้ยากเลยทุกคนค่ะ ทำหนังสือผ่านทางมานะคะ เสียค่าใช้จ่ายแค่ 266 บาทนะคะ ก็ข้ามมาได้แล้ว มื้อนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบนโบสถ์นะคะพี่น้องจ๋า ขึ้นไปกราบพระข้างบนโบสถ์
โบสถ์หรือศาลาตรงนี้นะคะ อยู่ข้างกับองค์พระธาตุศรีโคตบองเลยนะคะ ทุกคนคะ ใครมานะคะ อย่าลืมขึ้นมากราบพระข้างในโบสถ์นี้นะคะ เพิ่นจะมีพระคอยต้อนรับอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนคะ เพิ่นจะถ้าผูกแขนให้พร รดน้ำมนต์นะคะ ทุกคนคะ ใครมาก็อย่าลืมมากราบพระมารดน้ำมนต์นะคะ นี่ข้างในนะคะ ทุกคนคะ
มาสะดุดตาของอันนี้นะคะ ทุกคนคะ มาจากฝั่งไทยนะคะ นี่ บ้านปานเง้าอย่างนี้ จังหวัดนครพนมพร้อมครอบครัว เพิ่นมาบริจาคนะ ครอบครัวนี้ อยู่ที่หน้าศาลา หน้าโบสถ์ตรงนี้ อันนั้นก็จะเป็นฝั่งไทย ตอนนี้ยืนอยู่ตรงศาลา ข้างบนศาลา อันนี้ก็จะเป็นวิหารครุฑ เป็นศาลาล้อมอันตรงกำแพง อันนั้นก็จะเป็นบ้านคน อันนั้นเป็นบ้านคน
บริเวณวัดก็ประมาณนี้แหละทุกคน ดังที่เห็นนะคะ นี่ศาลาจะอยู่ข้างกันกับองค์พระธาตุนะคะ
นี่นะคะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กราบนมัสการองค์พระธาตุศรีโคตะบองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มเพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube P'TEM Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง พี่น้องจ๋า ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ